ความสำคัญของการละหมาดดูฮา พี่กับคนในที่นี้ครับ ที่คุณอยากจะปลดล็อกปัญหาชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาการเงิน ปัญหาความสัมพันธ์ ปัญหาความรัก หรือปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงาน ผมบอกไว้เลยนะครับว่าการละหมาดดูฮาคือยารักษาเกี่ยวกับทุกเรื่องที่เป็นปัญหาในชีวิตของคุณครับ ดังนั้นการละหมาดดูฮามันคือการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการชูกุรต่ออัลลอฮ์ การละหมาดดูฮามันคือการที่เราเริ่มต้นเช้าวันใหม่ไปกับการเข้าเฝ้าพระองค์ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราละหมาดดูฮาแล้วเราได้เข้าเฝ้าอัลลอฮ์เนี่ย ผมบอกไว้เลยว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย เพราะอะไร วันนั้นของคุณ ภารกิจทั้งหมดของคุณในวันนั้น การประชุม การหารือ การพบปะกับลูกค้า business ธุรกิจของคุณจะเปลี่ยนไป เพราะจะได้รับการคุ้มครองจากอัลลอฮ์นั่นเองนะครับ ดังนั้นใครก็ตามนะครับที่ตอนนี้คุณยังไม่ได้ละหมาดดูฮา ผมอยากให้คุณเริ่มต้นครับ เพราะการละหมาดดูฮาเนี่ยมันคือการละหมาดของอวาบีน ของคนที่สำนึกตัว ของคนที่กลับเนื้อกลับตัวไปสู่พระองค์ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่ทำให้ชีวิตเราไม่ประสบความสำเร็จ มันมาจากพื้นที่ของการที่เราเนี่ยมีความผิดมีบาปเยอะกับพระองค์ แต่เมื่อไหร่ที่เราละหมาดดูฮา มันเป็นการซักฟอกตัวเอง มันเป็นการชำระล้างตัวเองให้บริสุทธิ์จากบาปต่างๆ และเมื่อไหร่ที่เราไม่มีบาป นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่อัลลอฮ์จะเปิดโอกาสให้กับเราเจอความมั่งคั่ง เจอกับริสกี เจอกับคุณงามความดี เจอกับโอกาสดีๆ เจอกับผู้คนดีๆ และโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตอย่างน่ามหัศจรรย์มากๆ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์คลิปนี้ครับ ส่งต่อให้กับใครหลายๆ คนเพื่อให้เขามาดูคลิปนี้ เพื่อที่เขาจะได้กลับมาสู่พระองค์อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่พวกเขาได้ห่างหายไป หลังจากที่พวกเขาได้ห่างเหินกับพระองค์ และคลิปนี้จะช่วยปลดล็อกและช่วยเหลือชีวิตของพวกเขาครับ และสำหรับใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองอีกด้านหนึ่งนะครับ อยากจะปลดล็อกตัวเอง หรือใครที่อยากจะขยายมีหน้าที่การงานที่ดี อยากขยายธุรกิจของคุณ หรืออยากต่อยอดให้คุณมีรายได้ที่มันมากกว่าเดิม ตอนนี้ผมได้จัดสัมมนาออนไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ นะครับ ปกติคุณต้องจ่ายในราคาหลักพันอยู่แล้ว ผ่านไปแล้วสี่รุ่น กำลังจะเข้าสู่รุ่นที่ 5 ใครก็ตามนะครับที่ดูคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok นะครับ คุณสามารถไปหน้าโปรไฟล์ แล้วก็จะมีลิงก์ที่แปะไว้ที่เป็นลิงก์ไบโอ คุณสามารถกดและลงทะเบียนเข้ามา กรอกเข้ามา หรือคนที่ดูทางบ้านฟ้านะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ในโพสต์นี้ คุณสามารถกดลิงก์เพื่อลงทะเบียนเข้าไป เดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อกลับไปหาคุณ เพื่อเชิญคุณเข้ามาเรียนฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ ผมบอกไว้เลยคุณอาจจะโชคดี เพื่อที่คุณจะได้รับสิทธิ์ในการรับคำขอปรึกษาฟรีจากผมอีกด้วย หวังว่าชีวิตคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงจากการดูคลิปนี้ และจากการลงทะเบียนเข้ามา และทำให้คุณประสบความสำเร็จทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ